สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิงดาวนะคะ วันนี้ อิงดาวก็จะมา โอ้โหตำค่ะ ตำอีกแล้วอ่ะ นี่นะคะ มีปลาร้า เป็นตอนเลยนะคะ สูตรนี้ไปเรียนกับคุณป้ามานะคะ คุณป้าตำขายดีค่ะ คุณป้าบอกว่าให้มาตำ ป้าบอกตำไม่ไหว ช่องอิงดาวก็เลย เอาสูตรมาตำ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 นะคะ เอาพริกไปคั่วๆนะคะคั่วหัวหอมกระเทียมพริกสด คั่ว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 จนสุกเลยนะคะ แล้วก็มาตำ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  ตำแล้วก็ละเอียดแล้วก็ปรุงรสนะคะ ไม่ได้ปั่นนะคะ ปรุงรส ใส่ชูรสน้ำปลา ปลาร้าค่ะปลาร้า ปลาร้าชั้นดีเลยนะคะ หอมมาก หอมแล้วก็นัว ยั่วๆน้ำลายแตกเลยค่ะ กินกับอะไรก็ได้นะคะ ผักต้ม อร่อยมาก นี่ค่ะ วันนี้ตำอย่างเดียว วันนี้สองตำเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้สองตำ ขยันมาก วันนี้จะต้องเอาไปขายค่ะ ขายถล่มทลายเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะ ปลาร้า แจ่วปลาร้า มีลูกค้าซื้อไปนะคะ เขาบอกว่าอร่อย ใส่ตู้เย็นไว้กินตั้งหลายวันนะคะ 4-5 วันได้ หลายวันก็ได้ค่ะ ถ้าเผ็ดมากก็กินน้อยๆหน่อยนะคะ ถ้าเผ็ดน้อยๆก็กินเยอะๆนะคะ จะได้หมดเร็วๆ <laughs> ตลกนิดนึง ไม่นิดนะคะ มันร้อนก็เลยตลกหน่อยนะคะ หาเรื่องตลก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อิงดาวนะคะ เพราะว่าอิงดาวกดให้เพื่อนๆช่อง YouTube มา เป็นปีๆเลยนะคะ วันนี้อิงดาวขอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อิงดาวด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอลงคลิปก่อนนะคะวันนี้ บ๊ายบาย